สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูแม่เจ้าหยกเพชรนะครับที่ผมเคยลง story ไป นะครับแม่เจ้าหยกเพชรนะครับเป็นลูกสาวเจ้าปิ่นโตนะ ก็เป็นปิ่นโตบวกหลานสาวมนดำทับตะแดงนะครับ แม่ของตัวนี้นะครับหลานสาวมนดำทับตะแดงเนี่ยก็จ่ายลูกชนะเงินหมื่นที่นครพนม นะครับผมก็เอาแม่เขาเนี่ยมาเข้ากับเจ้าปิ่นโตออกมาเป็นตัวเขา นะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ก็ไปจ่ายลูกชนะเงินหมื่นนะครับ17 นาที นะครับ ก็เป็นหลานหยกคีรีนะครับบวกตัวนี้นะครับ แม่นี้ก็เป็นแม่ ที่รู้จักก็จะเป็นเจ้าหยกเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เจ้าหยกเพชรนะครับ อันนี้ผมผสมกับสิงโตจูเนียร์ไว้นะครับได้ลูก4ตัวนะครับตัวนี้ก็ คัดขึ้นมาเป็นแม่ไก่ที่จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับก็เป็นเบอร์แข้งชัดเจนนะครับตีนับตีน็อกนะครับ แข้งดีมากนะครับจ่ายลูกแข้งดีมากนะครับ อันนี้ผมก็ผสมกับเจ้าสิงโตจูเนียร์ไว้นะครับได้4ตัว นะครับ แม่นี้เคยผสมกับสิงโตจูเนียร์ไว้คอกแรกแล้วนะครับก็อยู่กับลูกค้านะครับรอลุ้นนะครับว่าจะจ่ายลูกออกมายังไงนะครับ เท่าที่ดูก็เป็นแม่ไก่ที่จ่ายลูกแบบ แข้งดีมากนะครับตีนับตีน็อกนะครับก็ตามสายเลือดของเจ้าปิ่นโตนะครับหรือว่าเป็นหลานปิ่นคีรีนะครับสายปิ่นคีรี นะครับผม โอเคครับ